Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.
ใส่ได้ใส่จังเลย
ได้นะจ๊ะน้ำผลไม้ก็มีจ้า
ฟักทองญี่ปุ่น โอ้สวยงามเถอะ
ไวชิมได้น้ำผลไม้ชิมได้จ้า
คนจีนคนจีน
อะไรคะดูก่อนจ้า
我要自己要有
เอาแกบเก็บของค่ะพี่ได้
我要不来再拿过来就 OK 了。
那个这边是你的。
你好，到老板。
มาดูก่อนได้ค่ะ
โอ้ยงามสตรอเบอรี่150เนี่ยต้มเต็ง50 บาทแก้ความดันแคบคูณ
ดูก่อนได้นะคะถามได้
แคบคูณ
ก็มีนะคะเลือกเองได้ค่ะ
ต้มเต็งไก่
มันญี่ปุ่นแก้วละ
โอ้มันญี่ปุ่นก็อร่อยนะมะยงชิด150 บาทมะยงชิดมะยงชิด150 บาท
อันนี้คือกำลังจะสุกหรือว่า
ก่อนได้ค่ะ 150จ้าเก็บมาเมื่อเช้าเลยพี่อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ พี่เลือกเลยค่ะคู่ละ150นะคะ
มันองุ่น สอนเห็ดใช่ไหมจัมโบ้จัมโบ้
แต่ละลังลัง
หาแต่ทางรวยเด้อทางนี้ หาทางรวยตัวนี้ หาแต่แนวรวยๆ ฮะไป เฮ้ย ห่วงแต่อย่างเดียว เราจากใบแล้วล่ะมันเนี่ย ป่าเอ้ย ทางนั้นล่ะ ทางนั้นไปทางไหน แต่ถ้าเราย้ายท้อง มันมากันแต่
เออ พบกันที่ไหน
สองขวด100 บาท
ที่เขาไปประกันสังคมมาเหรอ
ตลาดผลไม้วังน้ำเขียวนะครับไทยสามัคคี นะครับวังน้ำเขียวไทยสามัคคี ไปกินทั้งรถ
เอาไหนก็มี
มีตัวอย่างเดียวเนาะพืชไร่พืชสวนเนาะ
กล่องค่ะ
เอ๊ะผมว่า ชื่อนั่นไหนวะ
หมดแล้วบ้างเหลือบ่เหลือ
เอามายงคิดไปยังกิน
เดี๋ยวยิง
เอาไปกินนั่นกัน
คนละครึ่งนะ
มายงคิดเลย มายมชิด ชิมได้ป่ะเนี่ยชิมได้ไหมครับ
ชิมได้อันนี้ให้ชิมไหม อันนี้ให้ชิม
หวาน
ของบ้านเรามันอมเปรี้ยวนิดนึง ของวังน้ำเขียว ครับมันจะไม่หวานเจี๊ยบ
พอใช้ได้อยู่ครับพอใช้ได้อยู่โอเคอยู่
สแกนคนละครึ่ง
เดี๋ยวค่อยหักเงินกันจ้ะ
แป๊บนึง เอาไปพี่สาว
ไม่เราชนะเจ้ารถไทยไหมเดี๋ยวเป็นเจ้าเราชนะเจ้าเขาจะมาวังน้ำเขียว
เออ ซื้อปุ๋ยนะ มายงชิดเนาะ
เดี๋ยวกิโล
มายงชิด
ก็ไม่ไป
ผักสดเห็ดสดนะคะพี่ทุกคนได้จ้า ที่นี้นะคะก่อนได้ค่ะ
ชีวิต
ไป
ลูกอะไรวะ
Precious when you smile. Hit it from the back.
ไปได้นะครับ
เดี๋ยว
Girl, I lose myself up in those eyes. I just.